สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องจ้ากับช่องแม่ใหญ่จอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยพาพี่น้องมากินอยู่ร้านตัดผมจ้าพี่น้องจ้ามาตอนค่ำๆแลงๆนิดนึงเนาะจ้าเนาะไก่ เค เอฟ ซี จ้าพี่น้องจ้าบ่ได้กินโดนเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โดนอีหลีพี่น้อง ไก่ทอด เค เอฟ ซี พี่น้องจ้านี่ ตอนใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆจ้ะไก่ป๊อปเฟรนช์ฟรายพี่น้องซอสนี่แม่ใหญ่จอยได้เทใส่ร่วมกันในถ้วยนี่ถ้วยบักใหญ่เนาะจ้ะเนาะมีซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศพี่น้อง แล้วก็มีไก่วิงแซ่บเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมากินกับแม่ใหญ่จอยเด้อจ้า พี่น้องคนปนกันเลยนี่ซอสปนกันเลยนี่ เทใส่ด้วยกันเลย ไก่ป๊อป อืม กินอยู่หลังร้านพี่น้องจ๋า คืออยากกินน้ำ อืม ชุดนี่ทั้งเบิดทั้งมวล สามร้อยหกสิบเก้าบาทพี่น้องจ๋า มีไก่วิงแซ่บด้วย อืม ฟินเวอร์ เด็กกินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดี อืม สุดยอด <laughs> ฟินเวอร์ เมนูนี้เราต้อง กินมือด้วยพี่น้องเนาะ กินไก่มันต้องกินมือ พี่น้องอู้ว้าว ฉีกให้ดูใกล้ๆเลยร้อนๆฮ้อนๆสั่งมาแล้วก็กินเลย ร้อนๆอยู่เลยทุกคน อืม คำใหญ่ๆ โม่มโม่ม อืม สุดยอด กรอบนอก นุ่มใน อร่อย ไก่ เค เอฟ ซี ต้องกินร้อนๆนะพี่น้อง อืม ต้องกินร้อนๆอืม สุดยอดพี่น้อง พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงใดด้วยจ้ะเด้อ เสียงใดผม เสียงทำงานอยู่ในร้าน แม่จอยนั่งกินอยู่หลังร้าน งัดแงะอย่างเดียวพี่น้อง อืม <laughs> กาแฟเย็น <laughs> แทนที่จะกินกับเป๊ปซี่นะพี่น้อง กินกาแฟเย็น อืม ฟินได้เหมือนกันพี่น้อง กินกับกาแฟเย็นก็ฟินได้เหมือนกัน กินนี้ส่วนนี้กินแล้วเรากินแล้ว ส่วนขาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ น่องมันดีกว่า พี่น้อง ดูเนื้อดูเนื้อ สุดยอดโอ้ ต้องกินมือได้จ้ะเด้อกินไก่ ขออนุญาตลุยมือ <laughs> ยกตะสวยถั่วซอสให้เบิ่งเนาะ สุดฟินสุดยอด อืม ไก่กระโดดพี่น้อง ไก่กระโดดได้ <laughs> สุดยอดพี่น้อง สุดยอดแล้ว เสียงคนคุยกันข้างในในร้าน จ้าสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ แม่ยายจอยก็ฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ยายจอยเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้าพี่น้องจ้าผิดพลาดประการใดกินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยขอตัวลาไปซ้ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย